สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ เบอร์เซิร์กเกอร์ แล้วนะฮะ ก็ ไปสุ่มกระเป๋ากันเลยดีกว่า <laughs> วันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ วันนี้เราอยากจะเล่นกันเพียวๆเลยฮะ ซึ่ง เอาเข้าจริงๆเล่นสายอะไรดีวันนี้ เดี๋ยวต้องคิดเผื่อนะ เดี๋ยวชะตากรรมมันจะเหมือนเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานนี้คือแบบว่ามันเป็นสายที่แบบว่าถ้าสมมุติผมเอะใจนะ ซึ่งผมลืมไปเลยนะลืมไปเลยฮะ ซึ่งผมได้ของที่ ดีที่สุดของสายโกเลม ผมเพิ่งมาเห็นแบบ ว่ะ ของที่ดีที่สุดในสายโกเลมเลยนะเมื่อวานเนี้ย แอบเสียดายอยู่ฮะ เพราะว่าผมได้ก้อนหินมาเยอะมาก แล้วผมสามารถ ผมย้อนตัดคลิปไปเนี่ย ผมได้ถุงหินเยอะมากๆ แล้วผมไม่ได้ซื้อไว้ เพราะว่าผมไม่ได้เอะใจว่าจะเล่นมันฮะ ก็เสียดายอยู่ เสียดายอยู่ฮะ โอเค เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นฮะ มันผ่านมาแล้วครับ วันนี้ก็ เดินหน้ากันต่อฮะ วันนี้เล่นสายอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอดูเว็บที่4ก่อนฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีคอน <laughs> จะว่าไปผมสุ่มกระเป๋ามา Forging Hammer ผมไม่มีฮะ ผมไม่มีนะ ดาบไม้ผมไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย โอ้โห น่าเสียดาย น่าเสียดาย อ่ะ เรา Battle Rage เขาก็ Battle Rage ลืมไปเลย ลืมไปเลย เดี๋ยวเอากล้วยมาก่อน1ลูก เอาถุงมือมาก่อน1อันฮะ แล้วก็หมดไปฮะ หมดไป เอาหอยมาไว้ข้างล่างก่อน เอาหอยมาไว้ข้างล่าง เอากล้วยวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ถ่านเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมต้องการจะดูก่อนนะว่าสายที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะไปทางไหนกันแน่ฮะ เดี๋ยวผมปรับการวางของแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องวางท่านี้ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ และนี้วางไว้ตรงนี้ โอเคไหม โอเค เอาถุงมือ ถุงมือ ลืม โอเค ไม่เป็นไร ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะรวมพลั่วฮะ ซึ่งถ้าสมมติเขาตีโดนเราเนี่ย เราเจ็บนะ เราเจ็บหนักเลยครับ โอเค มีฮิว5หน่วยมา พอดีเขาไม่มี stamina เราก็จะไม่มีเหมือนกัน แต่เรามี Battle Rage ฮะ ยังชิวๆอยู่ โอเค มีดาบอันนี้ด้วย แทงกี้เบด แทงกี้เบดน่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นนะ น่าเล่นนะ สำหรับเกมนี้ฮะ เพราะว่าเรา เล่นอะไร เนี่ย มีอะไรน่า <laughs> มีอะไร ของประจำสายอะไรน่าเล่น มีดาบใหญ่นั่นแหละ มี Spike Zap ที่น่าเล่น แต่เขาใช้ stamina 1หน่วย ตัวนี้ก็ใช้ คือผมก็อยากจะได้อาวุธชิ้นอื่นเหมือนกันนะ Spike Zap ก็ดีฮะ แต่ถามว่า ไอ้เจ้าเนี่ย มานาเติร์ดอย่างเงี้ย ไอ้บัตรทอน ไหนบัตรทอนอยู่ไหนเนี่ย บัตรทอนอย่างเงี้ย บัตรทอนก็ใช้ stamina เยอะมากๆนะครับ แล้วถ้าสมมุติผมหยิบเป็นแทงกี้เบดมาเฉยๆที่ใช้ stamina 1หน่วยเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะไม่พอใช้ ไม่พอใช้ แต่ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนไปเล่นเป็นสายน้องกวาง น้องกวางไหนนะน้องกวางนี่น้องกวางเป็นน้องกวางแล้วใช้บัตรทอนเอ้ยแล้วก็ mana thirst สัก2อัน mana thirst สัก2อันเล่นเป็นสาย mana อย่างที่เล่นเมื่อวานก็น่าสนใจแต่เอาไว้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนดีกว่าฮะล็อกไว้ก่อนแล้วก็หยิบอันนี้มาเอาอันนี้ออกมาแล้วคอยดู wave ที่4กันนะว่าค่อยตัดสินใจว่าเราจะเล่นอะไรกันเนาะ จริงๆมันไปได้หลายสายเลยนะแต่ถ้าสมมุติเราจะเล่นแบบสายปกติที่เราเล่นเนี่ย มันจะว่าไงดีมันก็จะเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะเหมือนเดิมซึ่งเราเล่นกันบ่อยมากคาถาหนามอย่างเงี้ยดาบใหญ่อย่างเงี้ยขวานใหญ่อย่างเงี้ย double axe เงี้ยเราก็อยากจะเล่นอะไรแผงๆไม่ใช่แปลกๆ <laughs> เล่นอะไรแผงๆเล่นอะไรแผงๆเอามาปุ๊บ spicy banana spicy banana spicy banana เหรอ <laughs> อย่างง่อยเลย <laughs> ของแต่ละอย่างเอาหยิบอันนี้ออกมาปั๊บได้ช่องออกมาฮะแล้วก็เอาอันนี้ออกมาเดี๋ยวนะ7บาทเหมือนกันเลยมีตังค์อยู่9บาทแต่ผมหยิบน้ำออกมาล็อก2อันนี้ไว้ก่อนฮะแล้วก็มี5บาทผมอยากจะซื้อสักอันหนึ่งออกมานะ อ่ะเดี๋ยวผมรวมของแป๊บหนึ่งครับไปกันต่อฮะ ตัดสินใจไม่ได้ครับตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าของที่ออกมาเว็บที่4เนี่ย มันกำหนดสายไม่ได้จะไปเปิดให้กับตัวเองดีไหม ถ้าไปเปิดกับตัวเองผมเล่นบัตรทอนเลยนะ <laughs> ต้องดูก่อนขอดูก่อนอีกสัก 2-3 wave ครับฝ่ายตรงข้ามมีเกราะฮะมีเกราะแต่เราไม่มี Forging Hammer ฮะซื้อเกราะมาก็น่าจะแย่อยู่ แย่อยู่ฮะแต่ถ้าสมมุติจะไปกำหนดอีกทีตอน wave ที่ เท่าไหร่อ่ะ wave ที่8 7 8อย่างเงี้ยมันก็โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ฮะถ้าสมมุติผมไม่เอาเนี่ยผมหยิบอันนี้มาเลยราคาเท่าไหร่เหลือ2บาทเหลือ2บาทใช่ไหมเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็เอากล้วยวาง กล้วยวางไม่ได้แล้วกล้วยวางไม่ได้แล้วทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้วางนี่อันนี้ต้องเว้นช่องว่างไว้ให้เขาครับโอเค ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวนะข้างบนวางได้นี่ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะติ๊กตอกติ๊กตอกมีเวลาคิดอยู่นะฮะผมพอจะแบบว่ามี damage อยู่ มั้งนะฝ่ายตรงข้าม buff เต็มเลย <laughs> เอาตีเราเปิด battle rage แล้วฮะตีเขาไม่ลงฮะต้องตัดสินใจแล้วครับ ต้องตัดสินใจปล่อยนานไม่ได้แล้วฮะโอเคได้กาชาเลยคิดอะไรไม่ออก <laughs> กาชาเลยปะล่ะมีตังอยู่10บาทเอ้าซื้อกาชามาแปะไว้ฮะแปะไว้ปุ๊บขาย ขายของฮะขายของ ขายของไปแล้วก็อันนี้4บาท4บาท5บาท6บาทขออีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งเอาถ่านไปอะปุ๊บซื้อนี้มาฮะแล้วเราก็จะทำการกาชามันครับกาชามัน นี้วางตรงนี้นี้วางนี้อันนี้วางตรงนี้นี้วางนี่แล้วก็ ต้องวางท่าไหนวางท่านี้เหรอ วางท่านี้อันนี้วางตรงนี้ได้กล้วยไม่มีที่วางครับไปกันต่อฮะกาชาเลยเอ้าไหนๆก็ไหนๆคิดอะไรไม่ออกฮะ ไปตรงข้ามครับมีกระทะลูกกระทะใบหนึ่งมีดอันหนึ่งแล้วก็ spicy banana ฮะ spicy banana แต่กระทะเขาตีช้ามากเลยนะแต่เขาใช้ซึมหน้าเยอะจริงฮะ เยอะจริงแต่เราตีไปฮะตอนนี้เรามีดูดเลือด5หน่วย battle rage มาปุ๊บช่วยกันดูดเลือดหน่อยเอ้าไฟตรงข้ามมันตีแรงกว่าเหรออ๋อเราติดพิษเพิ่งเห็นเนี่ยเราติดพิษฮะ ไม่เป็นไรได้ rapier มา <laughs> ได้ rapier มาใช่ไหมโอเคได้ rapier มาผมขายดาบนี้ก็ได้อะผมขายดาบเลยอะปุ๊บอันนี้วางตรงนี้เอา rapier ขึ้นครับ rapier ขึ้นเลย rapier ขึ้นแล้วก็ อันนี้ขายไปเลย ขายไปเลยฮะแล้วมีกล้วยอยู่ลูกหนึ่งเรามีกล้วยอยู่ลูกเดียว เอาไงดีเอาแปะไว้ตรงนี้ไหมแปะไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ reroll 1ทีนี่เอาเมื่อกี้ขายไปแล้ว <laughs> ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหมวกมาฮะหมวกมาแล้วไปกันต่อครับเดี๋ยวเอาหมวกมาใส่กับ Corrupted Crystal นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมามีดาบมีพลั่วเรามี rapier ฮะแทงไปก่อนแทงไปก่อน rapier เราแรงฮะเดี๋ยวกว่าจะเปลี่ยนสายใช่ไหม rapier เราแรงแรงปะแรงปะเอาตีตีตีขออีกทีนึงขออีกทีนึงเกือบจะแพ้เหมือนกันนะเกือบจะแพ้เหมือนกันโอเคได้น้องมงน้องหมาแล้วอะไรมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้ด้วยเหรอเฮ้ยแพงนะเนี่ย เดี๋ยวผมขายยาก่อนฮะขายยาขายนี้เม็ดนึง ไอ้นี่เราไม่ได้เล่นสายเวทเพราะฉะนั้นขายไปฮะขายไปเอ้ายังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอเดี๋ยวขายน้องหมาไปฮะแล้วก็ ในเมื่อเรามีของแค่นี้ฮะเรามีของแค่นี้เพราะฉะนั้น เอา อันนี้มาสนับมือฮะ สนับมือวางไปเลยครับแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ เดี๋ยวนะมันวางอะไรได้บ้างอันนี้เอาออกไหมเอาออกเอาออกได้เอาออกได้ปึ๊บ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 อันนี้ใส่ได้ <laughs> ใส่ได้อะใส่ได้ไอ้กระเป๋าใบนี้คือมันยังไงเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกันต่อฮะล็อก2อย่างนี้ไว้ฮะ ไหนๆก็ไหนๆก็กาชามันเลยแล้วกันฝ่ายตรงข้ามฮะมีฮีโร่ long sword ฮะฮีโร่ long sword แต่ทีนี้ ไอ้เจ้านี่มันน่าจะอยู่ข้างในใช่ไหมใช่ เฮ้ยแรงอ่ะ เอ้ยผมลืมนี่ไง มีดาบอันนี้ขายมีตากับข้าวมาฮะมีน้องหมาน้องหมาเดี๋ยวขายไปก่อนครับขายไปก่อนอันนี้ผมต้องมาใส่ rapier ใช่ไหม ใช่ อันนี้ออกมาครับแล้วก็เอา อันนี้แปะไว้ตรงนี้แหละปึ๊บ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  แล้วก็เอาแครอทวางไว้ตรงนี้หนึ่งนี้สองตากับข้าวมาฮะ เอามาทำไม <laughs> ตากับข้าว ตากับข้าวเดี๋ยวอันนี้ผมใช้เร่งความเร็วของ rapier สักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ ไอเนี้ยมันสมควรมาอยู่ข้างนอก สนับมืออ่ะสมควรจะอยู่ข้างในฮะปึ๊บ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 วางท่านี่ วางได้วางไปก่อนฮะวางได้วางไปก่อนแล้วก็ หันไหมหันไหม หันไหมหันไหมนี่วางตรงนี้นี่วางตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้วางนี้นี่วางนี่นี่วางนี่ ปั๊บ ได้อยู่ไหมได้อยู่เดี๋ยวเอาโล่ขึ้นไปก่อนนะโล่ขึ้นไปก่อนเราต้องการช่องค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนอันนี้มาเร่งกล้วยแล้วกันไปกันต่อฮะเพราะว่าเลเปียเราแทงค่อนข้างไวนะครับค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นเร่งกล้วยไปฮะเราต้องการใช้ stamina ค่อนข้างเยอะฮะ หรือว่าเราจะเอาน้ำยามา น้ำยามาดีแต่ตอนนี้เรา stun บ้างไหมเนี่ย stun เฮ้ย stun อยู่ stun อยู่เราแทงแทงอุ้ยแรง แรงอ่ะ แรงอ่ะเราโอ้โหของ เดี๋ยวนะ ขวาน เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว Dragon Set ฮะ Dragon Set ออกมา Dragon Set ออกมาเนี่ยเป็นของที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าจะทำให้เราดูดเรื่องช่วง battle rage ด้วยแต่ทีเนี้ยเราไม่มีของอ่ะเอานี้ขายไปบลูเบอรี่ เอาแครอทอ่ะเอาอันนี้ขึ้นมาเอานี้ขึ้นมาเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่หยิบผิดเอาอันนี้ขึ้นมาเราจะได้คลีกันแล้วก็ เอาอันนี้ขายไปขวานขายไปเดี๋ยว Dragon Set หยิบมาฮะต้องใช้ครับต้องใช้นี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็บลูเบอรี่ต้องใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนแครอทใช้ไหม แครอทไม่ใช้ใช้ปะ อ้าวเริ่มงงเริ่มงงกับตัวเองแครอทใช้ไหม <laughs> แครอทใช้หรือเปล่า ผมว่าผมใช้ดีกว่าแครอทผมใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนอันนี้เดี๋ยวผมรวมกล้วยไปเลยฮะประหยัดช่องอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็มีตังอยู่4บาทไอ้ Dragon Set เนี่ยจะยังใช้ไม่ได้นะครับจะยังใช้ไม่ได้จนกว่าเราจะมี heat เอ้ยไม่ใช่เราจนกว่าเราจะมี Dragon Scale ครบนะซึ่งเรามีตอนนี้ถุงมือมีชุดเกราะแต่เราไม่มี Forging Hammer กับรองเท้าฮะ เนี่ยสำคัญอีก2ชิ้นฮะถ้าได้ไม่ครบของชิ้นนี้ไร้ประโยชน์นะฮะไร้ประโยชน์เลยเพราะว่าเขาจะให้แค่ แล้วเขา nerf มาด้วยนะ nerf ค่า heat ฮะ nerf ค่า heat ช่วง battle rage ฮะอาจจะได้ heat แค่4หน่วยปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่ฮะได้อยู่ปึ๊บได้กรอทองออกมา <laughs> ได้กรอทองมาเลยเลยอันนี้วางไว้อย่างนี้ฮะแล้วก็อันนี้ออกมาปุ๊บขายอันนี้ไป ไอเม็ดนี้กัน stun ฮะใส่ไว้ตรงนี้เกราะทองปุ๊บหมวก ไม่ใช้แล้วครับหมวกไม่ใช้แล้วแล้วก็ reroll 1ทีมีถุงมือ เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกันฮะล็อก ไหม เอามา อยากได้ reroll 1ที ขออีกทีมีหมวกมาอีกแล้วล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วเดี๋ยวผมจัดของ ถุย <laughs> จัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ถุงมือนี้อาจจะต้องสละทิ้งไปก่อนนะครับ Dragon Set นี่เราต้องอาจจะต้องหาถุงมือใหม่นะอาจจะต้องหาถุงมือใหม่ครับเพราะว่าผมจะรวมเป็น Falcon Blade นะฮะ Falcon Blade เอาฝ่ายตรงข้าม Battle Rage มาของครบแล้วเขามีไหมเขามี Extra Anki ฮะเหมือนเขาจะหวังอยู่เหมือนกัน หวัง Dragon Set นะฮะ Dragon Set ปึ๊บ ก็ได้ช่องเหมือนกันนี่หว่าได้ช่องเหมือนกันอ้าวดีวางไว้ตรงนี้ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้เรามีมีด อันนี้เขาบอกว่าเขาจะใช้1มานาเอาเรามีมานาอยู่ฮะวางเข้าไปแล้วนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจัดช่องใหม่ได้ฮะเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไอเม็ดใหญ่นี้ฮะโทปาสนะครับผมจะเอาไว้ที่ช่องกระเป๋านะฮะเพราะว่าผมต้องการความเร็วในการรี stamina นะฮะเพราะว่า rapier เราเนี่ยแทงเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาไว้ข้างนอกเนาะโอเค ตอนนี้เรามี Falcon Blade แล้วฮะ Falcon Blade มา ตีเร็วขึ้นไหมไม่รู้ครับแทงไปก่อนฝ่ายตรงข้ามเล่น Dark Lantern นะ Dark Lantern ปุ๊บพวกเกิดใหม่แล้วครับเกิดใหม่แล้วเขาตี ก็ดีนะ ก็ดีครับอันนี้วางไว้ข้างหลังนี่แหละไม่เป็นไรฮะแล้วก็มีน้ำยาแวมไพร์มีมังกรด้วยอันนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวอันนี้มามันจะแทงไวไปไหม แทงไวไปปะเอามังกรวางไว้ตรงนี้ก่อนครับน้ำยาวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่แล้วก็หมดตังค์ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมรออะไร Forging Hammer ใช่ไหม <laughs> ใช่ผมต้องมี Forging Hammer ฮะรองเท้าแล้วก็ถุงมือฮะฝ่ายตรงข้ามติด stun เราบ้างไหมเนี่ย stun บ้างไหม stun บ้างไหมตีเรียบร้อยฮะ ได้อยู่ได้อยู่เล่นสายอิเล็กเคคาอย่างนี้ก็ยังพอได้นะ พอได้ครับแล้วธนูไม่เอาไม่กวาดไม่เอาแล้วก็มีชุดเกราะใช่ไหมเดี๋ยวนะผมหา Forging Hammer ไม่เอาแล้วฮะอันนี้ reload หนึ่งที อันนี้เดี๋ยวผมว่ามันจะเร็วเกินไปฮะไม่เป็นไรแล้ว reload หนึ่งทีมีปลอกคอหนึ่งอันน่าสนใจ น่าสนใจแต่6 บาท6 บาท6 บาทเพิ่มเวลา1 3 4 5 6ผมขายนี้1เม็ดอันนี้1อันอะ ได้ไหมได้หยิบมาเลยครับหยิบมาเลยแล้วไปกันต่อฮะ Forging Hammer ครับอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล Forging Hammer ฮะ <laughs> คือเดี๋ยวมันจะเหมือนอีหลอบเอ้ยมันจะแบบว่าอะไรอะตลกร้ายอะเหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วผมหามากเลยนะหา Dragon Set เนี่ยหา ไงก็หาไม่เจอ แต่นี่รองเท้าแบบ craft มาแล้วด้วย <laughs> โอ้โห กูบิงอ่ะเดี๋ยวผมขายนี้ไปไอ้ UFO นี้ผมขายไปแล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอา ฐานนี้ออกแล้วก็ย่อลงมา ย่อลงมา ยังได้ไหมได้อยู่ติดไหมติดอยู่ติดอยู่ปุ๊บอันนี้วางตรงนี้นี่วางนี้ฮะแล้วก็ นี้วางตรงนี้อันนี้วางตรงนี้เดี๋ยวหา Forging Hammer ฮะฮัลโหลรองเท้าได้แล้ว reload หนึ่งทีนี่ไง Forging Hammer ฮะมาจนได้ราคา3 บาทขอบาทหนึ่งได้ไหมเอามาปุ๊บวางตรงนี้ครับไปเลยครับต่อไปหาถุงมือ หาถุงมือ ถ้าสมมุติผมซื้อนี้มาวางได้ไหมไม่ได้แล้วอันนี้ไม่เอาแล้วนะฮะไม่เอาแล้วแล้วก็ถุงมือไม่มีไปกันต่อฮะ Forging Hammer มาแล้ว เดี๋ยวถุงมืออีกอันหนึ่งฮะ ถุงมืออีกอันหนึ่งดูนะ ดูนะ ถุงมือ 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 ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีเคียวพิษ เคียวพิษ เขาเล่นสายพิษ แต่พิษเขาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เหมือนเขาจะเล่นเน้นที่กูเบิร์ดนะ เน้นไปที่กูเบิร์ดครับ โอเค ถุงรองเท้า หมวกมา อย่างกระเสกได้ อันนี้อาศัยนี้ไป แล้วก็ขายธนูมา แล้วก็ reroll 1ที ขออีกที ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วไปกันต่อเลยฮะ ของอย่างสุดท้ายถุงมือเราจะได้ใช้ไหมเนี่ย Dragon Set เนี่ย ฮะ ได้ใช้หรือเปล่า ฝ่ายตรงข้าม เล่นรังมังกรนะ รังมังกรเราโดน damage ตอนนี้เรา battle rage แล้วฮะ ตี ตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่ 80 กว่าหน่วย แทงเข้าไป ต้อง cri 2-3 ครั้งอ่ะ ขออีกที ชนะด้วย อ้าวเฮ้ย อย่างเก่งอ่ะ <laughs> ดวงครับ ดวง ดวงล้วนๆเลย อ่ะ มาดูซิ ดวงผมดีขนาดไหนวันนี้ฮะ ทำเทปเดียวผ่านเลยเปล่า นี่ ปึ๊บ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  เฮ้ย เยอะไป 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 เลื่อนลงมา ปั๊บ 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 เนี่ย คือเลือดผมห่างกว่าเขา170 กว่าหน่วยนะ 70-80 หน่วยอ่ะ ปั๊บ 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 นี่เขาโดน stun ฮะ ผมแทงปุ๊บเราดูดเลือดขึ้นมา แทงเข้าไป cri ปาฏิหาริย์ลงมา 44 เลือดเท่ากันแล้วฮะ เลือดเท่ากัน เลือดลงมา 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 ปุ๊บ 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 เขาโดนมังกรพิษ เราโดนตีมา ตอนนี้เลือดเราน้อยกว่าหน่อยนึง เลือดเราน้อยกว่าหน่อยนึง ปุ๊บ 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 ต้องบอกก่อนนะครับว่ามังกรตีทีนึงเนี่ยเขาฮิว 5 หน่วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตี 4 ตัวเนี่ยเขาฮิวแล้ว 20 หน่วยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เขาก็มีข้อได้เปรียบของเขาอยู่นะ ปึ๊บ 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 เนี่ยผมโดนละ โดนละ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ โดนมังกรตี แล้วเราก็ทำอะไรเขาเนี่ย ตีเขาเหมือนกัน หูคริดอกนี้ เนี่ยปาฏิหาริย์สุดๆฮะ <laughs> ถ้าไม่ครินี้ผมแพ้เลยนะเนี่ย ดอกนี้เลยเนี่ย ดอกนี้เลยฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ปุ๊บ ถุงมือมาแล้ว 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 ปุ๊บ ขายอันนี้ใส่อันนี้ไว้ ใส่อันนี้ไว้ อันนี้ใส่ Forging Hammer อันนี้ใส่อันนี้ไว้ฮะ เพราะว่า เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ หมวกนี้นะ ป้องกันการฮิวฝ่ายตรงข้าม 30% นะ ไม่ใช่ป้องกันการฮิว ลดปริมาณการฮิวของฝ่ายตรงข้าม 30% ครับ ส่วนเม็ดนี้ป้องกันการฮิวฝ่ายตรงข้าม 20% เม็ดนี้อีก 15 รวมกันเท่าไหร่เป็น 35 รวมอันนี้เป็น 65 เยอะนะ เยอะแล้วครับ เยอะแล้วปุ๊บ ขอหมูปั๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว Forging Hammer ผมจะไปวางไว้ไหนดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไอ้นี่ เกะกะ เกะกะ ปุ๊บ นี้วางตรงนี้ นี่วางนี่ นี่วางนี่ อันนี้วางตรงไหนก็ได้ นี่วางตรงนี้ ถุงมือ วางตรงนี้ โอเค wave ที่ 17 โอ้ ได้ใช้ wave สุดท้ายพอดี คือยังไง ใช้ wave สุดท้ายเหรอ Dragon Set เดี๋ยวเราจะมาดูผลของ Dragon Set กันนะฮะว่า wave ที่ 18 อ่ะ มันจะได้ไหม Wave ที่ 17 ครับ ไปก่อนเลยเอาตีเอ้ยเราโดนเอ้ยเราตีโดนไม่ใช่เราตีเขาโดนพิษอ่ะตีไปก่อนตีไปก่อนตีเกาะแตกแล้วเลือดเราเหลือ160 160ตีเราครี2ครี3ครี4โอ้ยสบาย นะพูดได้ด้วย <laughs> พูดได้พูดได้โอเคเราได้ถุงมือมาแล้วคาถา ไม่เอาขายไป ธนู เดี๋ยว stamina ไม่พอครับขายไป ดาบ ขายไปอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้กล้วย ขาย เดี๋ยวนี้ซื้อนี่มาก่อน กล้วยเอามา อันนี้วางนี้ ปึ๊บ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 เดี๋ยวกล้วยวางไว้ตรงนี้ฮะเผื่อไว้เฉยๆเผื่อไว้มีตังอยู่10 บาทฮะ reroll 1ทีขออีกทีอันนี้พอดีช่องเลยฮะพอดีช่องเหลือ5 บาท reroll 1ทีอันนี้1อัน1อัน1อันซื้ออะไรมา1อัน6 บาทขายอันนี้ได้บาทเดียวได้บาทเดียวขายนี้ได้บาทเดียวเหมือนกันบาทเดียวอันนี้อีกบาทหนึ่งอะซื้ออันนี้มา ซื้อมาปั๊บวางปุ๊บไปกันต่อฮะ wave ที่18ฮะ เดี๋ยวมาดูเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวขอเรียบเรียงคำพูดแป๊บหนึ่งตื่นเต้นมากฮะตื่นเต้นมากคือตอนนี้ Dragon Set ผมสามารถใช้งานได้แล้วฮะท่านผู้ชม โอเคเขาบอกว่านะฮะช่วง Battle Rage เนี่ยเขาจะสร้าง heat ให้ ทุกๆ 1.2 วินาทีก็ได้ประมาณ4 heat อ่ะ4 heat แล้วเขาบอกว่าทุกๆ1 heat เขาจะ heal 2% แล้วถามว่าเราลืมอะไร <laughs> เราลืมหา heat เพิ่มฮะเราลืมหา heat เพิ่มเพราะฉะนั้นเราจะได้ heal 4เราจะได้ heat 4เพราะฉะนั้นเราจะดูดเลือดแค่ 8% นะ 8% นะครับประมาณนี้แล้วถ้าสมมติไอ้นี่มันแตก buff ออกมาปั๊บเราก็จะได้อีก1 heat เป็น5เป็น5แล้วไอ้กล่องของขวัญนี่ก็จะ random buff ด้วยนะ random buff ออกมาซึ่ง ต้องลุ้นกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆนะฝ่ายตรงข้ามฮะเป็นสายดูดเลือดนกกระจอกฮะ คืออะไรดูดเลือดนกกระจอกของเราก็มีนี่ไงมีนี่1 2 3ฮะเราก็ ไม่ให้เขาดูดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราไปกันช้าๆครับที่ 0.4 วิฮะ ปึ๊บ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 เรามี2 heat ครับมาจากไหนไม่รู้2 heat มาจากกล่องขวัญใช่ไหมเมื่อกี้ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทันไปตรงข้ามมีเกราะเป็นร้อยฮะ มีเกราะเป็นร้อยเอาตีไปก่อนครับตีไปก่อนนี่เราต้องรอเลือดครึ่งหลอดนะกว่าแบบจะแสดงผลไอ้ battle rage ฮะ ปึ๊บโอเคนี่เด้งขึ้นมาเรามี heat 4หน่วยแล้วมี heat 4หน่วยจากนี้ด้วยเหรอปึ๊บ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 4หน่วยเปิด battle rage มามี heat 5หน่วย5หน่วยฮะ เดี๋ยว ดูไม่ทัน5หน่วยเราดูดเลือดแล้วใช่ไหม ดูดเลือดแล้วใช่ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ Dragon Set regen 1หน่วย จริง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันดูดเลือดจากอะไรเนี่ย ดูดเลือดจากมังกร นี่เหรอ เอมาลอตีไป 13 ปุ๊บ เราดูดเลือด 1 หน่วย อันนี้เห็นไม่ชัด อันนี้เห็นไม่ชัด Spectral Dagger damage 16 ดูดเลือด 1 หน่วย เดี๋ยวนะ Dragon Sense มันใช้ไม่คุ้มเลย นี่ rapier แทงไป 35 ดูดเลือด 2 หน่วย 2 หน่วย จริงดิ ตอนนี้เรามี heat เท่าไหร่เนี่ย มี heat อยู่ 5 heat อยู่ 5 แสดงว่าเราดูดเลือด 10% 10% ของ 35 มันสมควรที่จะดูด 3% ครึ่ง ไอ้ 3 หน่วยครึ่งไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผมลืม ไอ้นี่ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีตรงนี้ ปกติเราต้องดูดเลือด 3.5 3.5 แต่ทีเนี้ยฝ่ายตรงข้ามมีอันนี้ 30% อันนี้อีก 15 เป็น 45% ก็เหมือนกับหายไปครึ่งนึงอะแล้วนี่เลขมันปัดขึ้นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ เกมนี้ตัวเลขปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นเนาะ ก็กลายเป็นว่าเขาฮิว เราฮิวแค่2หน่วย ฮิวแค่2หน่วย ปั๊บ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  เราโดนสนับมือ เอ้ย เขาโดนสนับมือไปปุ๊บ ฮิวเลือด1หน่วย เอาจริงดิ ทำไมมันน้อยจัง <laughs> ทำไมมันน้อยจัง แล้ว Dragon Set heal เลือดอีก1หน่วยจาก Falcon Blade โอ้โห Falcon Blade ตีไป10หน่วย คือแบบเบาจัดเลยอะ เบาจัด นี่อีก อ้าว คริ Falcon Blade ตีคริดูดเลือด1หน่วย พูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ออก แบบดูดสัก20-30 คือแบบ มันน่าสนใจ <laughs> Dragon Set ทำงานนะ นี่ มีการให้ heat มาฮะ ตรงนี้ นี่คือช่วงที่เขาเปิด Battle Rate อะพอดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนี้นะ นี่ ปั๊บ ดูดเลือดทีละ1หน่วย 1หน่วย เอาจริงๆผมค่อนข้างผิดหวังนะ ผิดหวังอะ ไม่ใช่ผิดหวังที่ตัวมันนะครับ ไม่ใช่ที่ตัวเขานะ ผิดหวังที่เราอะ damage น้อยไปหน่อยฮะ damage น้อยไปหน่อย และอีกอย่างหนึ่งเราโดนตัดเลือด เราต้องเรียกว่าตัดเลือดใช่ไหม ใช่ เราโดนตัดเลือดด้วยฮะ อันเนี้ย2ชิ้นเนี่ยเกือบ 50% เลยนะ อันนี้ 30 อันนี้ 15 ก็ 45% ตีซะว่าโดนไปครึ่งๆอะ ครึ่งๆ ถ้าสมมติผมแบบโดน damage เอ้ย ไอ rapier ผมตี 40 อะ สมมติ 40 เลยนะ Dragon Set ผมตอนเนี้ยจะดูดเลือดอยู่ที่ 10% ก็คือ 10% ของ 40 ก็คือ 4 หน่วย <laughs> 4 หน่วยนะฮะ 4 หน่วย แล้วโดนตัดเลือดอีก 50% ก็เหลือ 2 หน่วยฮะ ถูกต้องเลยครับ ถูกต้อง ไม่มีอะไรผิดเลยฮะ แต่เอานี้เป็น <laughs> เอาเป็นว่าลองไปพิจารณาดูแล้วกันว่าเราจะลำบากลำบนในการสะสมของ craft 3 ชิ้นเพื่อให้ Dragon Set ดูดเลือดแล้วมันคุ้มไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่ heat น้อยไปหน่อย พี่ต้องมี heat เท่าไหร่ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย up to 20% นั่นหมายความว่าเขาใช้งานได้ถึง heat 10 heat เท่านั้นนะฮะ 10 heat เท่านั้น 10 ฮีทเท่านั้นถึงผมแบบว่าจะมีฮีทเพิ่มขึ้นเป็น 10 ดูดเลือด 20% ของ damage rapier ผมแทงไปเลย 40 4 2 8 ดูดเลือด 20% ก็คือ 8 หน่วย 8 หน่วยโดนตัดเลือดไปอีก 50% แบบเนี้ยก็คือเหลือแค่ 4 หน่วย แล้วแบบเราเล่นปลายเกมแล้วดูดเลือดทีละ 4 หน่วย 5 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วยคุ้มไหมอันนั้นเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะฮะแต่ถ้าสมมุติเราเล่นดาบใหญ่ สมมุตินะดาบใหญ่ฟันเปี้ยงเลยคริ200คริ200ดูดเลือดเต็มที่มีฮีท10 หน่วย เอ้ยมีฮีท10 หน่วยดูดเลือด 20% 20% ของ200ก็2 2เป็น4 40 หน่วย 40 หน่วยอ่ะโดนตัดเลือดไปอีก 50% สมมุตินะ ดูดเลือดเหลือ 20 มันก็ยังดูดี อยู่ดูดีมากเลยดูดีมากเลยหรือถ้าเราไม่โดนตัดเลือดเลยเราฟันทีหนึ่งคริ200ดูดเลือด40 หน่วยโอเคไหมอันนั้นก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่ามันโอเคหรือเปล่าส่วนผมว่า ไปหาของเพิ่มแวมไพร์ดีกว่า <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ